สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มฟางสาน จะมาสัมภาษณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟางสานค่ะ ว่ารู้สึกกับผลิตภัณฑ์ของเราอย่างไรบ้างค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณคิดว่า ตุงที่ทำมาจากกระดาษฟางมีความคงทนพอหรือไม่คะ
มีความคงทนค่ะ เหมาะสำหรับใช้ประดับในเทศกาลต่างๆค่ะ ถือว่ามีความคงทนค่ะ
ค่ะ แล้วถ้ามีโอกาสคุณอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ซ้ำไหมคะ
อยากกลับมาซื้อซ้ำค่ะ เพราะว่าสามารถใช้ตกแต่งได้ค่ะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่รักโลกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อะไรที่ทำให้คุณซื้อตุงจากกระดาษฟางนี้คะ
อ่าเพราะว่าตุงโคมนี้อ่าเป็นวัสดุธรรมชาติ ทำให้เห็นความแตกต่างจากของที่เห็นทั่วไปครับ พอรู้ว่าใช้จากฟางข้าวก็ยิ่งน่าสนใจและอยากสนับสนุนครับ อยากซื้อมาประดับตกแต่งตกแต่งในงานต่างๆครับ
คุณคิดว่าตุงจากกระดาษฟางข้าวแตกต่างจากตุงทั่วไปยังไงคะ
อ่าเพราะว่าตุงฟางข้าว ไม่เหมือนใครมีความแตกต่างจากของทั่วไป อ่ามีความพิเศษกว่าแถมยังช่วยสนับสนุนชุมชนอีกด้วยครับ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์ค่ะ เพราะเหตุผลใดคุณครูถึง ซื้อโคมยี่เป็งจากกระดาษฟางสานของเราค่ะ
เนื่องจากว่าเห็นจากลักษณะแล้วมันทำมาจาก ฟางที่แทนด้วยกระดาษนะคะ มันก็จะช่วยลดโลกร้อนด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ ใช้ไม่ต้องซื้อของแพงด้วยค่ะ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วคุณครูมองว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้สามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าจากโคมยี่เป็งตรงนี้เนาะเราสามารถเอาไปตกแต่งตามเทศกาลต่างๆได้เลยตามวัฒนธรรมไทยของเราเลยนะคะ รวมถึงถ้าเราอยากตกแต่งแนวสไตล์มินิมอลก็ได้เหมือนกันค่ะ ใช้ได้หลากหลายเลยค่ะ
ขอสอบถามค่ะ ไม่ทราบว่าคุณครูตัดสินใจซื้อกระดาษฟางเพราะเหตุใดเป็นพิเศษไหมคะ
เหตุผลแรกนะครับเป็นในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ แล้วก็มันมีความแปลกใหม่ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรที่เราต้องการใช้ในสิ่งที่มันแปลกใหม่ขึ้นอ่าแล้วก็ มันส่งผลดีกับสินค้าของคนไทยครับผม